ที่เราประทับใจนะคะ ขอแนะนำในการทำงานนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เรามา business เราจะบอกว่าเราวันนี้เราทำ Sapphire ขึ้นมาได้แบบไหนเพื่อนะคะประโยชน์ของผู้ฟังด้วยนะคะ การเปลี่ยนเป็นอะไรมาใส่ขอนิดนึงก็พอนะคะเรียนเชิญค่ะ
กราบสวัสดีแม่อีเกิล super agent ท่าน super agent ท่าน sapphire agent แล้วก็ท่าน agent ทุกๆท่านนะคะ ก็ที่ทำ Summit ได้ไง เพราะว่าเนื่องจากสามีดิฉันนะคะเป็นหมอฟันค่ะ แล้วก็ปวดหลังก็เลยได้มาใส่ชุดของ Summit นะคะ ก็ใส่เสร็จแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดหลัง ใส่ได้ประมาณ 3 เดือนแล้วหาย แต่ดิฉันเองที่ได้มาใส่ Summit เพราะว่าสามีอยากให้หุ่นดี เพราะก่อนหน้านี้ดิฉันอ้วนมากค่ะ น้ำหนัก 68 กิโลนะคะ ก็ลูก 13 แล้วก็ยังไม่ลงเลย ก็เลยลองใส่ชุด Summit มาได้ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ แล้วก็เจอคุณแอลของดิฉัน เขาก็มาแนะนำว่าให้ใส่แบบต่อเนื่องสม่ำเสมอ ก็เลยใส่ตามที่คุณแอลบอก คุณแอลของฉันนะคะ ชื่อคุณภัคมลสมทองขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อยนะคะ แล้วก็คุณแอลอีกท่านหนึ่งก็คือซูเปอร์ปอค่ะซูเปอร์นิสอนนะคะ จารุ
ศรีวัฒน์จารุธร
ศิวจารุธรค่ะ ที่แนะนำให้ดิฉันใส่เหมือนท่าน เพราะว่าท่านเป็นไอดอลของดิฉันนะคะ ว่าหุ่นดีฉันก็อยากหุ่นดีเหมือนท่าน ก็เลยใส่แบบสม่ำเสมอมา แล้วก็มีวันหนึ่งที่โชคดีได้ไปกับคุณแอลของดิฉันนะคะที่
น้องโมแม่แชร์ประสบการณ์อยู่
988 นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่พัชรินลาภฤดี
จ้ะโมมีอะไรด่วนไหมคะ
แล้วก็คุณพ่อดมศักดิ์ลาภฤดีนะคะที่ให้โอกาส
ฮัลโหล
ได้ไปฟังซูเปอร์แชมป์นะคะ พูดถึงโปรแกรมก็เลยประทับใจ
โมมีอะไรด่วนไหมลูก
ก็คุณแอลทั้งสองท่านของดิฉันก็แนะนำว่าถ้าจะทำ Summit ก็คือทำให้ตัวเองดูดีก่อน
เดี๋ยวให้แม่โทรกลับดีกว่าเนาะ ฮัลโหล
ดิฉันก็ใส่แบบ
น้องโมมีอะไรด่วนไหมลูกพี่เล็กไม่ค่อยได้ยินเลยอะมันเสียงดังอะที่ประชุมอะ
ทุกวัน ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ 24 ชั่วโมง ก็เลยได้หุ่นแบบนี้นะคะ
เนาะเดี๋ยวให้แม่โทรกลับดีกว่าแม่อยู่บนเวที
พอหุ่นดีแล้วก็เจอลูกค้าที่คลินิกมาทักว่าทำไมถึงดูดี
จ้าจ้ะ
แล้วก็สวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าพอดีดิฉันใส่ Summit ก็เลยแนะนำลูกค้าต่อๆไปเรื่อยๆ ลูกค้าก็โอเค แล้วก็ สนับสนุนดิฉันก็คือซื้อชุดใส่ ตอนนี้ฉันก็ดูแลลูกค้าที่เขาซื้อผลิตภัณฑ์จากดิฉันเป็นอย่างดี แล้วก็ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ แล้วก็นัดทุกๆวัน เรื่อยๆไป ก็เลยได้เป็น sapphire ค่ะ ก็เป้าหมายซูเปอร์ปีนี้แน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ